วันนี้จัดบ้านค่ะจัดหนังสือก็เลยเจอโปสการ์ดแล้วก็รูปถ่ายที่น่าสนใจเป็นตลาดที่ยังมีชีวิตชีวาน่าศึกษาเรียนรู้และก็น่าจะไปซื้อของด้วยค่ะ ตลาดสามชุกมีความเป็นมากว่า100 ปีตามที่มีชื่อปรากฏในนิราศสุพรรณของสุนทรภู่พ.ศ. 2379 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนค่ะเป็นที่แลกเปลี่ยนสินค้าของชาวกะเหรี่ยงลาวและว้า จากภาพจะเห็นได้ว่าแต่ก่อนตลาดใช้เส้นทางน้ำเป็นหลัก แล้วตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นค่ะ ดูภาพเก่าๆเหล่านี้แล้วทำให้นึกสงสัยค่ะว่าในปี 2548 อย่างปีนี้ตลาดสามชุกจะมีสภาพเป็นอย่างไรเปลี่ยนแปลงแค่ไหนยังคงกลิ่นอายความเก่าแก่เอาไว้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ จากภาพถ่ายที่ได้พบก็เลยแกะรอยมายังสถานที่จริงวันนี้ตลาดสามชุกอายุกว่า100 ปีแล้วล่ะค่ะ เริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์เพื่อให้น้องเพนมัคคุเทศก์น้อยคนเก่งของเรานำเที่ยวค่ะ
ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแบบจำลองนะคะ ตลาดสามชุก100 ปีนะคะ ในนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ซอยค่ะ ปัจจุบันนะคะ เรายืนอยู่ที่บ้านขุนจำนงจีนารักษ์นะคะ เป็นบ้านไม้3ชั้นแห่งแรกของตลาดสามชุกนะคะ ในแบบจำลองนี้นะคะ หรือโมเดลนะคะ มีทั้งหมด 4 ซอยค่ะ ซอย 1 นะคะ ซอย 2 ซอย 3 และซอย 4 นะคะ ซอย 1 นะคะ มักประกอบอาชีพขายนาฬิกาค่ะ ซอย 2 นะคะ มักประกอบอาชีพเป็นร้านเสริมสวยค่ะ ซอย 3 และซอย 4 นะคะ ก็จะ ร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะ
แล้วถ้าชอบกินขนมให้ไปซอยไหนล่ะคะ
ซอย 2 ค่ะ
ซอย2นอกจากเป็นร้านเสริมสวยแล้วก็เป็นร้านขายขนมด้วย
ค่ะ
โอ้แบบเป็นแบบจำลองที่แบบ สวยมากเลย
ค่ะ
อันนี้มันค่อนข้างจะเป็นไปตามสัดส่วนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
รายละเอียดเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หนูชอบที่นี่มีแบบจำลองทำให้เห็นภาพรวมของตลาดสามชุก
ตรงไหนมากที่สุดแบบจำลองอันนี้ ชอบซอย 2
แบ่งออกเป็นซอยต่างๆหลายซอยค่ะ ส่วนมากเป็นเรือนแถวไม้สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ประดับประดาลวดลายไม้ฉลุงดงามเรียกว่าลายขนมปังขิง ที่ชั้น2อาคารพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนง พบกับนุกและต๋อง มัคคุเทศก์น้อยคอยต้อนรับค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่คือ นุกกับต๋อง
ค่ะ
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวก็จะแนะนำให้ นี่นะคะเป็นรูปของรูปถ่ายมาจากเมืองจีนค่ะ ทางขวามือสุดจะเป็นลูกชายของท่านขุนจำนงจีนารักษ์ค่ะ
อ๋อ
ตรงกลางก็คือดร.สุญญ์เซ็นค่ะ
โอ้ค่ะ
ก็จะเป็นพ่อตาของท่านขุนจำนงจีนารักษ์ครับ
อืม
ส่วนคนนั้นนะครับ ก็จะเป็นภรรยาของท่านขุนจำนงจีนารักษ์นะครับ
อ๋อค่ะอืม
ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นท่านขุนจำนงจีนารักษ์ครับ
อ๋อเจ้าของบ้านนี้นี่เองโอ้
ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
นี่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วค่ะ เพราะท่านเสียไปแล้ว
ต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเนี่ยนะคะ จะพาไปดู ห้องนอนของท่านขุนจำนงจีนารักษ์ค่ะ
ห้องนอน
อยู่ในนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ นี่เหรอคะ
นี่อีกด้านหนึ่งค่ะ
อ๋อ อืม อันนี้เป็นที่เก็บข้าวของ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้สิ่งตกแต่งในบ้านเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปบ้างเพื่อความเหมาะ
มาค่ะ นี่เหรอคะ
นี่ค่ะ
สม
อย่างเช่นอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ ที่จริงนี่เป็นเงินแท้เลยนะคะ
อ๋อเพื่อความเหมาะสมก็เลยเอาไปเก็บ
แต่ลูกสาว ค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อแบบว่ากลัวมีคนมารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชั้น3ด้วยค่ะ
โอ้บันไดเล็กน่ารัก สวัสดีค่ะพีมกับน้ำจะเป็นคนพาเที่ยวชั้น3เหรอ
ครับ
ไปดูกันมีอะไรล่ะคะ มีอะไรชั้น3นี่
อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านโชคนิมิตค่ะ
เดิมที่นี่เป็นบ้านของขุนจำนงค่ะ สร้างในสมัยรัชกาลที่
ค่ะขายผ้า
7 ท่านค้าขายที่ตลาดสามชุก กิจการขยายไปถึง 6 อำเภอ เป็นผู้นำชุมชนที่ทำให้ตลาดรุ่งเรืองค่ะ ปัจจุบันทายาทของขุนจำนงจินารักษ์ได้มอบบ้านหลังนี้ให้คณะกรรมการชุมชนตลาดสามชุก ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่น่าภูมิใจ พิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงและบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นในตลาดสามชุก เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
มันมีสาระสำคัญคือชั้นสองเนี่ยมันก็มีอะไรล่ะ
โดยเฉพาะคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุกเชิงอนุรักษ์
เข้าไปก็
ซึ่งล้วนเป็นคนรักแผ่นดินถิ่นอาศัย
ลองใครแนะนำที่ลอง ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็คือปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดมาจากเรื่องเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะคือตลาดเนี่ยเงียบหมดละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทางธนารักษ์เนี่ยก็มีโครงการจะรื้อตลาดสามชุก นะฮะซึ่งปรากฏว่าเราก็ ไม่พร้อมอ่ะบางคนก็ไม่พร้อม นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดรื้อไปแล้วเนี่ย ไม่ทราบมันจะฟื้นหรือเปล่า นะฮะเราจึงมานั่งคุยกัน ก็เรียกประชุมกัน ถึงปัญหาต่างๆเนี่ยนะฮะก็ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ข้อสรุปว่า เราจะอนุรักษ์ตลาด
กิจกรรมการฟื้นฟูตลาดสามชุกมีคนทุกวัยร่วมมือกันโดยเฉพาะเด็กๆค่ะ
ลองอนุรักษ์ดูเพราะเรามีทุนเดินอยู่แล้ว
ก็เลยคิดว่าเราจะสืบทอดตรงนี้ได้อย่างไร จะปลุกจิตสำนึกให้เด็กได้อย่างไร เราจะปลูกฝังว่าให้เขารัก บ้านเกิดแล้วก็ให้เขามาเรียนรู้เรื่องราวพวกนี้ได้อย่างไร ก็เลยคิดกันว่าเอาเด็กๆเข้ามาเรียนรู้มาปรับ เปลี่ยนบูรณาการวิชาเรียนอะไรเงี้ยในตลาด ก็เลยได้โครงการมัคคุเทศก์น้อยมา
เด็กๆเก่งมากค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะอธิบายอะไรให้ใครๆฟังได้ เราก็จะต้องทำความเข้าใจค้นคว้าก่อนใช่ไหมคะ
แรกๆที่หมุนเวียนมาช่วยทำงานเราก็จะให้เขาลองพูดจากที่เขาอบรมมาใครสนใจตรงไหนก็ลองพูดแนะนำก็จะมีถูกบ้างผิดบ้างเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆแต่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นอาสาสมัครว่าพอเรียนพิเศษเสร็จก็จะมาทำงานกัน
อันนี้รูปวาด
นอกจากเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนง บรรยากาศในตลาดก็น่าเดินเล่นนะคะ
ค่ะค่ะ
เพื่อจะพิสูจน์ฉายาตลาด100 ปีมีชีวิต
อยู่ไม่ไกลนี้หรือเปล่าคะอ๋ออือฮึ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
สถานที่แรกที่ควรมาเยือนก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
โอ้รูปนี้มีอะไรใกล้เคียงกันบ้างเนี่ย อะไรเป็นอะไรล่ะเนี่ย ดูจากรูปนี้
ก็สิงห์ค่ะสิงห์อยู่ด้านล่างนะคะแล้วโคมไฟก็อยู่ด้านบนค่ะ
อืม สิงสองตัวนี้
ใช่ค่ะ
อืม ตัวหนังสือก็ใกล้เคียงเลยเนาะ
ค่ะ
ไปดูกัน
สถานที่แรกที่ควรมาเยือนก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ขุนจำนงเป็นผู้อัญเชิญเท่าธูปมาจากศาลเจ้าพ่อสุพรรณบุรี
เทียนนี่จุดไว้ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
เขาใช้น้ำมันอะไรนะ
ตลาดสามชุกมีบรรยากาศหลายแบบด้วยกัน แต่ตรงนี้ดูเหมือนกาลเวลาจะหยุดนิ่ง แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่เป็นดังเช่นเก่าก่อน
ค่ะ นี่คือร้านกาแฟค่ะ เขาจะคั่วเองนะคะแล้วก็มีคนช่วย
ไปเที่ยวสามชูกันเฮ้อของกินมีเยอะน่าดู มีเรื่องราวอยากให้รู้ ตำนานตลาด100 ปี ตลาดเก่าๆบ้านฉัน มีร้านรวงมากมาย ดำเนินชีวิตกันต่อไป ฝรั่งเรียก Light Museum ร้านถ่ายรูปร้านขายยา ทั้งร้านค้าร้านขา ร้านกาแฟอีกชื่นใจ The Old Chinese Market
อืมค่ะ แม้กระทั่งแผ่นสังกะสงสังกะสียังมีเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ คุณลุงแกสอนเด็กๆอยู่เหรอ
ใช่นะคะ
คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กกำลังดูกันอยู่เลยเนาะ
คุณลุงร้านเครื่องหวายอยู่สามชุกมานานแล้วค่ะ
นี่เขาเรียกตะกร้าแปดเหลี่ยมใช่ไหม แต่ดั้งเดิมเลยไหมคะมาอยู่กี่ปีแล้ว
อยู่นี่ก็จะตก99มาแล้ว
โอ้ เด็กๆอยู่ที่ไหนปี99
อะไร 99ยังไม่เกิด
50 ปีที่แล้วโอ้
<laughs>
สามชุกหน้าอยู่ไงคะ
น่าอยู่น้ำไม่ท่วมอย่างหนึ่ง โจรไม่มีไม่ขโมยไม่ค่อยมี
ก็คือสรุปแล้วก็คือสภาพภูมิประเทศดีแล้วก็สังคมดีเพราะว่าไม่มีขโมยขโจร
ดี สังคมดี
จริงไหม
เนี่ย
จริงค่ะ
หรือว่าตอนนี้เริ่มมียัง
ยังค่ะ
ยังไม่มียังเป็นสังคมที่ดี
อย่าง ไม่มีครับ
ก็เลยน่าอยู่
ไม่มีครับ
สำหรับหนูเห็นว่าเป็นสังคมที่มีกลุ่มสามัคคีกันรวมกลุ่มทำกิจกรรมที่ดีให้ชุมชนอันเนี้ยดีแล้วก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเป็นไกด์ได้พาเดินเที่ยวชม
ใช่ ได้ทำ
คุณลุงเคยเห็นไหมเขาพาคนมาเที่ยว
ไม่เคยเนี่ยพา
แต่ว่าแบบนี้น่าจะทน
แต่ว่าหมวกเขาสวย มีแต่เงินอย่างเดียว
สวยเห็นสตรีสามชุกทำงาน
มัคคุเทศก์น้อยส่วนใหญ่เติบโตในตลาดสามชุก น้องนุกคนขยันก็เหมือนกันค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของร้านขายข้าวของเครื่องใช้จิปาถะ มีที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเพ้นกระซิบว่า ใครมาตลาดจะต้องแวะให้ได้
อ้าว
ร้านถ่ายภาพโบราณ
ด้านนี้ก็จะเป็นร้านศิลป์ธรรมชาตินะคะ
ศิลป์ธรรมชาติค่ะ
ศิลป์
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติศิลปะธรรมชาติโอ้มีรูปคนที่เรารู้จักด้วย
สวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะมาเยี่ยมร้าน
ดี ดีมากเลย <laughs> เห็นแต่ในโทรทัศน์พอเจอตัวจริงก็เหมือนคนคุ้นเคยเลย
ไม่ลองมาให้ยืมอ่ะ
คุณสุรีเป็นรุ่นที่สอง รับช่วงกิจการต่อมาจากคุณพ่อ กล้องที่ใช้เป็นกล้องตั้งแต่สมัยเปิดกิจการเลยทีเดียวค่ะ อดใจไม่ไหว คณะทุ่งแสงตะวันชวนกันเข้ากล้องบันทึกภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
อ๋ ส่วนมากบ้านที่มีคนอยู่มันถึงจะดู มีชีวิตชีวา
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดบ้านไม่มีคนอยู่ก็เหงาเหงา
ใช่
ร้างๆ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะท่าเรือ
ค่ะ
กิจกรรมของการรวมตัวกันของคนในตลาดสามชุกเนี่ยพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคนก็รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆดียังไงบ้างอะคะ
และทำให้คนคึกคักและไม่เงียบเหงาเหมือนเดิมค่ะ
แล้วหนูภูมิใจไหมเพราะอะไร
ภูมิใจค่ะเพื่อทำให้เราเป็นตัวแทนของคนหนึ่งในตลาดสามชุกทำให้ตลาดคึกคืนแล้วก็ไม่ซบเซาไปค่ะ
การที่เด็กๆเป็นมัคคุเทศก์น้อยนี่เด็กๆได้ประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับตัวเองคะดียังไง
ก็ทำให้เรากล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ยังไงบ้าง ทำให้เรามี คนรู้จักทั่วค่ะ
ทุกคนมาตลาดนี้เพราะอะไรเขาถึงมาที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
เพราะบ้านไม้อย่างนี้หาดูได้ยากค่ะแล้วเป็นที่แห่งเดียวด้วยนะคะที่มีคนที่ตลาดเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต พิพิธภัณฑ์มีชีวิต
ตลอดระยะเวลา100 ปีตลาดสามชุกมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ หลายคนอยากจะหยุดเวลาให้นิ่งอยู่ตรงนี้เมื่อทำไม่ได้ภาพถ่ายก็ทำหน้าที่แทน มัคคุเทศก์น้อยในวันนี้คงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเราก็หวังว่ามัคคุเทศก์น้อยรุ่นต่อๆไปจะมาช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของตลาดสามชุกต่อไปค่ะ สำหรับคนที่สนใจจะไปตลาดสามชุกเป็นข่าวดีเลยค่ะเพราะว่าระยะนี้มีนิทรรศการชื่อนิทรรศการศิลปกรรมมองสุพรรณผ่านงานศิลป์โดยจะจัดที่ชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงในตลาดสามชุก 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 กันยายน ความรู้ช่วงท้ายรายการวันนี้เป็นเรื่องราวของโครงการชีววิถีค่ะการทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษโดยใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ
โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทกฟผ.จำกัดมหาชน
โรงเรียนบ้านหนองโพอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี เน้นการทำเกษตรปลอดสารพิษและร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมสนับสนุนแนวคิดโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเป็นตัวช่วยค่ะ น้ำสะอาด 1 ลิตรผสมกากน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ และจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ 2 ช้อนโต๊ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน ปิดฝาให้แน่นหมักไว้ 7 วันค่ะ นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพผสมน้ำเจือจางรดพืชผักให้เจริญเติบโตเร็ว ผสมกับมูลสัตว์แกลบรำละเอียด คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้ 7 วันเป็นปุ๋ยแห้ง ช่วยบำรุงดินในแปลงผักได้เป็นอย่างดีค่ะ ใช้บำบัดน้ำเน่าเสียในบ่อปลาสัปดาห์ละครั้ง ได้ผลผลิตดีเป็นที่น่าพอใจ โครงการนี้จึงขยายผลสู่ชุมชนในเวลาอันรวดเร็วค่ะ บอลกับพี่สาวนำความรู้เรื่องการทำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาทดลองใช้กับแปลงเกษตรเล็กๆหลังบ้าน ได้ผลดีทีเดียวค่ะ พืชผักในแปลงและบ่อปลา เติบโตขึ้นทุกวัน อีกไม่นานบอลกับพี่ก็จะมีผักมีปลาไว้รับประทานในครอบครัว โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ หรือใช้สารเคมีใดๆ นอกจากประหยัดและได้ประโยชน์แล้ว ยังเป็นการช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น และปลอดภัยต่อสุขภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ใครต้องการความรู้เรื่องการทำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพไว้ใช้ ติดต่อได้ที่โครงการชีววิถีค่ะ
มาแล้วครับหน่วยรถศูนย์บริการซ่อมจักรยานเรามาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับ
ตามไปดูบริการซ่อมจักรยานแบบบริการถึงบ้านกับช่างตัวน้อยในทุ่งแสงตะวัน
เปิดไฟปุ๊บ จงซื้อจงซื้อ